เล่นกับ
เส้นใหญ่เส้นใหญ่โอม ตายหมดตายหมดสองตัว สิงโตโอ้ยกา โอ้โหฟาร์มเต็มเลย ออกได้เลยมั้งเนี่ย อุ้ยสิงโต ข้างหลัง โอ้ยตามมาตามมา กูเอาหมดอะโอ้แดงต้องออกแล้วกุญแจเนี่ย เมื่อกี้ใครยิงกูไว้ กูรู้นะ มึงยิงกูอะ ไปไปไปโอ้ใส่กรอบเพลงมาซะด้วยพี่ไม่ต้องโหดเกินอะพี่ก็ต้องฟ้องผมตีมันโอ้โห มันเธอน้องพี่ เพลงซะด้วย ยิงกูดิ อู้ โอ้ยปืนชน กว่าจะออกได้
ค้นศพผม เหล็กอะคนนั้นเนี่ย โดดลงไปแล้วโดดหนี อยู่ตรงมุมอ่ะ มุมใต้ตีนแกเลย ไม่รู้กี่ตัวนะ เจ็บแล้วน่ะ
อุ้ย
เกียร์สองตัว
ลงไม่ได้อีกกู
ไม่ได้ยินเสียง เสียงตัวเดียวอ่า ดีนะแกไม่แกก่อนนะ เออแกปลาแก๊สปิดหัวนะ อ้าว ไปตีแก
โอ้โหเกือบตาย
เจาะใหญ่นะ เอาโม ซี่มาเล่มหนึ่ง
You're not supposed to be here.
จ้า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 
แกว่ามันถือปืนกลหรือปืนอะไร ชาร์จเลยพี่มันถือปืนสไนอะ
ยังยังยัง
ยังไม่เปลี่ยนปืนเลย ร้อนมันโหดอ่ะ
กูรอมันคึกคักอยู่ไง เฮ้ยตลกมีห้องนี้เหรอ เอาจัด เชี่ย ห้องแดงว่ะ แดงจ้าเลย อุ้ยสี่ช่อง เดี๋ยวมาแสนสามนะครับ รอเล่นตอนกลางคืนแล้วกันนะอืม มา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 มันกำลังนัวกันอยู่มั้ง กระโดดชิดซ้ายหน่อยชิดซ้ายหน่อย คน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 ขากูดำ กูว่าละกูนึกว่าใคร ล็อกอยู่แน่เลยวะ ไม่อยากเปิดตรงนี้อ่ะอยากไปข้างล่าง ไปตรงกลางอ่ะน้อง ตรงกลางไอ้ตรงบันไดบันไดกลางอ่ะที่ขึ้นจากโกดังนั้นได้อ่ะได้ไหม มันยังอยู่ไหมอ่ะโอม
สองตัว
ยังอยู่ไหม
ตัว
โอมโอมพี่ดันมาแล้วโอม พี่ดันมาแล้ว
ดันไปเลยพี่ เห็นกับ
เส้นใจเส้นใจโอม ตายหมดตายหมดสองตัว ตายหมดตายสาม
ตัวนะระวังนะ
เส้นใจเส้นใจดันมาดันมาดันมาครบผมหน่อย
เก็บอยู่
โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวให้ไม่ต้องห่วงได้ทุกคนไม่ต้องห่วง แต่ทำที่ขอแล้วกัน ไม่ใช่ไม่ใช่แต่ตัวไม่ ศพตรงเนี้ยตรงเนี้ยที่ผมอยู่อะเมา
ในศพฟรีอ่ะอันไหนรู้ว่าศพฟรีอ่ะเก็บไปเลย
ศพ ศพเนี่ยศพเนี่ย
ปิดแม่งเลย
ตายไหม เออ ระเบิด ตายไหม
ตายแล้วตายแล้ว
โอเค เอ้ยกูถอดกระเป๋าแล้วกู เก็บต่อเก็บต่อ
แม่ง
มาจากไหนวะ
แม่งใส่เกาะแดงมานี่
ก็ก็เพลงมันดีอย่างนี้นี่เองนี่
ผมสุ่มได้มาผมก็เลยใส่มันเล่นแม่ง
อ๋อ เออดีดีดี
แต่ปวดจุดก็ขายทิ้งเอา เอ้ยขายไม่ออกแล้ว
เออต้องไม่ได้เลย ขอบนานที่ชอบที่ชอบ ผมส่งลงไปผมเป็นของที่จะไปใช้ เฮ้ยสีนี้ก็เอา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 แต่งเต็มเลยไม่ไม่ไม่ผมไม่ไม่ อย่าลองเอาตัวนี้ไปก่อนตัวนี้ ใช่ใช่มา ไม่ ไม่ ไม่ขอใครวะใครขอไม่ใช่วะ เพื่อนเหรอ ไอ้เหี้ยเพื่อนไม่เปิดกันเลย ไม่เต็มไม่เต็มสาม ของแดงของแดง ของแดงต้องออกแล้วกุญแจเนี่ย โอ้ไม้เท้าชัวร์กูว่าเออ
ได้ไงมันยิงผมแรงที่ไหน
โอ้ก็เก้าห้าเลยเหรอ เฮ้ย
ไม่ไม่ครับ
โอ้ยกาจอ ของล้นมือเอาตัวไม่รอด
เอาหลังเราไหมเนี่ย
เดี๋ยวพี่นำให้เดี๋ยวพี่นำให้
ในห้องเนี่ย โอเค แป๊บแสดง
อุ้ยอุ้ยขาขาขาลำหนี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 
พี่น่าจะโฟกัสอยู่
อุ้ยหลัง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  โอ้ยตามมาตามมา กูเอาหมดอะ กูเอาหมดอะ
โอ้
ยิงแล้วหนี ยิงแล้วหนีว่ะ ตาย
ตัว
ตายเวน เฮ้ย มึงเอา เอ เค เอ็น มายิงกูได้นะโอ้โหเพื่อนโอ้เจ็บเลยว่ะ นะ
มีผ่า
โอเคเอ้ยผม ผ่าตัดเหรอ ผมมีผมมีโจผมมี
ผมมีดันเล็กไงตอนนี้
เอามาเอามาเอามาเอาที่ผม อุ้ยใครเปิดประตูวะ ทางผมมีคนเปิดปิดเปิดปิดประตูเนี่ย
โอ้เพิ่งผ่าตัดเสร็จปอดเอ้ยยิงอะไร
อุ้ย กระเป๋าด้วย อุ้ยพยาบาลสี่เลยว่ะ
ปีก็
เป็นของ ตัวที่มันยิงผมนั่นแหละ กระเป๋ามันอยู่นี่ <laughs> อย่างชอบเลย เออมันกระเป๋ามาทิ้งอะไรตรงนี้ไอ้หนุ่มแซ่บๆแล้วผมเป็นคนฆ่าเลยไงถ้าไม่เจอกระเป๋า มันเธอเลยวะ อ่าหวานเจี๊ยบ ของแดงสักที ไม่เคยได้ของแดงหรอก สี่ช่องโอ้โหเกลือครับผมเกลือพอไม่น่าจะเหลือแล้วแหละครับ เปิดประตูซะอือแซบขนาดนี้นะครับ เฮ้ยแต่มันไม่เปิดเฮ้ยมันไม่เปิดลิ้นชักว่ะ เฮ้ยเอาลิ้นชักไหม
เอาดิพี่ถ้าถ้าไม่เปิดก็เอาอะ
ลิ้นชัก เฮ้ยมันไม่ได้เปิดก็
ซื้อไป
เสร็จกู save ฟรีเออเปิดเลยมันเปิดเลย สิงโตโอ้ยกาเรียบร้อยเสร็จกู
เออ
อ่า
เมื่อกี้ผมไม่ได้วิ่งเข้ามาเลย
แน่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 
อันนั้นชาวางอยู่เหรอ
เออการรับชาวางอยู่
สวย โอ้หรือบอทวะข้างล่างมันวิ่ง บอทเขียว
พอเปิดไอ้เห็นประตูเปิดผมเลยไม่ได้เข้าไป
เออไม่มีใครเข้ามา ขี้โม้เหรอโม้อะไร
อะไร
ไม่ได้โม้ครับผมไม่ได้โม้ โอ้โห มาน้อง
หวานเจี๊ยบเลยพี่
ดี จัด ของแม่งโคตรดีเลยครับจ่า ป่าโอ้โหเกลือจัดเลยว่ะ เออไล่ของไล่ของกัน โจกูบอกว่าอย่าเพิ่งเข้ามา เฮ้ยเฮ้ยน้องน้องน้องเอาต้องเอาต้องเอา เออ กูว่าแล้วโจมึงจะรีบเข้าไปไหน
พูดจุดดีน้อง
อืม
ข้างหลังดิ้นนะ
มามามันมา
หลังดิ้นนะหลังก็หลังก็ดิ้นตอนนี้ ระเบิดดันดิเอาระเบิดดันดิ ตายตายตัวหนึ่ง
อู้หลังเข้าหลังเข้า
ตายหลังตาย
โอเคสวยงามน้อง
หลังตาย
สวยงามสวยงาม ผมแก๊สผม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 แก๊สผมแก๊ส
หลังตั้งแต่ปากซอยไอ้สัส
กลับลิฟต์เลยไหม กลับลิฟต์เลยไหม
ได้นะพี่
กลับเลยกลับเลยผมว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวของยังไม่ได้เคลียร์เลยตาแชมป์
ก็ใช่ไงก็เคลียร์ของแล้วก็
อ๋อ
ออกลิฟต์เลย
ว่างเดี๋ยวเรามาแล้ว
หมดแล้วหมดแล้ว นี่ไง เอ อี เค อ่ะตัวเนี้ย ที่บอกว่า เอ อี เค ตั้งแต่แรกอ่ะ
มาแล้วมาแล้วเดี๋ยวเคลียร์แล้ว ตัวด้านหน้าแกก็เซ็ตใหญ่นะถือปืนแล้วว่ะ
ใหญ่ใหญ่ใหญ่มาก
ถือปืนแล้วตะเกียบตัวด้านหน้า
ผมดึงปืนมาแล้ว
ตัวไหนถือปืนสองกระบอกอะตะเกียบ
ไม่ขยับกันก็ เราก็ออกไปเลย
เอาปืนของตัวเองมันหายเหรอเพลินลืมไปมันไม่ใช่ไอ้นี่อะไรนะเขาเรียกว่าอะไร
ทีวีใหญ่
เออ
เดี๋ยวเพลิน เอ้ากูเห็นใครวิ่งมาวะ
นู่นไปแล้ว ไปกลางแล้วไหม
ไปก็เฮียละ โอ้มึง
ตายหมดตายหมด
เออ
ตายหมดแล้วหมดที่แล้วเกือบตายเกือบตาย เกือบตาย แต่ยังไม่ยิง
นั่นเลย
เดี๋ยว
ล็อกหลังให้ผมเลยนะผมไปเก็บของอยู่ อ่ามีระเบิดเล่นสวยงามน้องชาย ตะวันกู แต่เซฟยังไม่ไปเปิดครับผมเปิดเลยแล้วกันกู
อ่ามีเอ่ออะไรบางอย่าง
เปิดเลยแล้วกัน
อีเอ้ย
อะไร
ระเบิดก่อนเหรอ
ไม่รู้
ระเบิดบอลหรือเปล่า เย่หกช่องครับหกช่องมาแล้วหกช่องสิงโต
อ๋อ
วู้
เอ้ย
สิงโต
หอมมาฉุยเลย
ไม่ได้ใช้ก็ใช้กับน้องนี่แหละเข้ามาเหรอ บันไดไหนวะ
บันไดหลังเรา
มันได้ตรงผมตายเลย เอาประกาศตายนะเหลืออีกตัวพี่
เฮ้ยเฮ้ยมึงมึง
ตี้เลยมีครบตี้เลยสี่ตัว
ซุกลงมาซุก
พี่ เก็บไม่ไปเปิดตัว มันดึงอวกาศ
กูจะให้กูเปิดยังไงอะ ให้กูวัดเลยเหรอ เฮ้ยโอ้โห ตายแล้วกู
เหลืออีกตัวนะ
ซุกไปไหนอะ
ไป เอาก็แต่ยิงอีกตัวหนึ่งแกยิงไปสองไม่ใช่เหรอ
มีที่หลังนี่ มีที่หลัง
แกเปิด ยิงไปตัวหนึ่งอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเจ็บอ่ะนะ วิ่งไปแล้ว
เฮ้ยพี่
มาดิไอ้ซุก รออะไรอ่ะ
โดนบอดยิงแล้ว เข้าเลย
ผมยิงไม่โดนเลยยิงไม่เข้าด้วยแหละใครวิ่งมา เฮ้ยล็อบบี้เฮ้ยใครกระโดดลงมา
แต่ไกลนั่นนี่อยู่ข้างหน้า
ตายตาย ไหนดีวะ เฮ้ยเฮ้ยมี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 เสียงเหยียบเหล็ก ตายตัวนึง ผมเจ็บมาก ผมมีตัวเองก่อนขาผมหายอีกแล้วตอนนี้
เฮ้ย
ไม่ทัน
ดักอยู่ตรงไหนอะ
อุ้ยมึงนี่แม่งกูเปิดด้วยแล้วกันตรงนี้มันมีเลยมันมีนี่หว่าผมลืม เซตใหญ่ขนาดนี้ไม่แย่งเซฟของคนหรอกมั้ง ทำมาชงชางระเบิดไอ้ ดีแก่ด้วยนะ โอ้โหมันเป็นปืนอันนี้วะ เชี่ยกูว่าแล้วมันเอาระเบิดมาเต็มเลย เย็ดเค เย็ด ว้าว โอ้ เย็ด เอาเปิดสิลูก มันเหลือสิบนาทีเนี่ยลูก ไอ้เวนเอ้ย ตายตัวหนึ่งน้องดาวตัวหนึ่ง ปาระเบิดมาน้องโอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้มโอม ตายตัวหนึ่ง
อ่าเพื่อนปลาอยู่เลย
โอ้ยอยู่ตรงนี้น้อง อุ้ยอุ้ย
ตัว
หน้าจอแมปแมปบ่ะ แมปแมปอย่างนี้โอ้โหเกลือ สี่ช่อง โอ้โห จานดาวเทียม มันอยู่ตรงไหนอ่ะเองมาดิ
ในห้องผมเลยเนี่ย
เออว่ะ
เข้าแกเข้าทางแกเลยก็ได้ ปาไฟ
พี่กำลังเข้าน้อง
มันดัก ไหมได้ไหม
ปิดประตู ตายแล้วมั้งเนี่ย ตาย
เฮ้ย เอ็ม โฟร์ แต่งดีป่าวะ
โอ้ยดีอยู่ดีอยู่ ก็ตกใจไปหนึ่งทีแล้วกัน โอ้โหฟาร์มเต็มเลย ออกได้เลยมั้งเนี่ย อุ้ยสิโต ว้าว
ว่าอยู่มันวิ่งหนี
จะหนีทำไมนะไอ้หนุ่มสิงโตอยู่นี่ โอ้โห ครับผมโอ้ย สำลักเลย
เรียกตัดขาเขาเรียกตัดขาอ่าตัดขาตายครับ
หกช่องมาอีกแล้วแต่อืม
ตาย ตายสิ
อะจะไปแล้วใช่ไหม
อ๋อ
โอ้ยไม่มีอะไรเลยเปิดกุญแจที่ไปห้องพยาบาลแป๊บนึง
ไอ้
มึงไม่เคลียร์มันละน้อง เอ้า มันร้องอะไรเลย
เออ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 โดนยิงเออ
เฮ้ยเอ้า เอ้า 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 มาเฮ็ดแต่ยังอยู่นี่เนาะเจ้าน่ะ หืม หืม เจาะขาไปดิโอ้ เจาะขาไปตายเลย